สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ลุ้นเชียร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมวันอาทิตย์เนี่ยมีลงเล่นกัน 2 คู่นะครับ ผมเลือกเกม 5 ทุ่มครึ่งเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนะครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันฝากไว้ด้วยนะครับ @eak99 เป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าใครอยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะ เข้ามาแชร์ทัศนะก็ติดตามได้เช่นกันนะครับ @eak99 นะครับ เป็น 2 ทีมที่อยู่ในโซนบนนะครับ จบ matchday ที่ 9 เนี่ยเหลือเชื่อมากๆว่าทีมอย่างบอร์นมัธจะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงนะครับ ส่วนซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 5 แต่แต้มหนีกันไม่เยอะนะครับ บอร์นมัธมีอยู่ 18 แต้มซิตี้มีอยู่ 16 แต้มผลแพ้ชนะวันนี้ก็อาจจะทำให้อันดับตารางคะแนนเปลี่ยนโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โปรแกรมในช่วงที่ผ่านมาครับของซิตี้ 5 เกมหลังสุดทุกรายการก็ชนะได้ไปถึง 4 แพ้ 1 เกมล่าสุดที่แพ้คือเกมเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บุกไปแพ้วิลล่า 0-1 ส่วนบอร์นมัธไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดทุกรายการนะครับก็คือพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลย ชนะไปถึง 4 แล้วก็เสมอ 3 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์ไป 2-0 ปีที่แล้วเจอกัน 3 เกมนะครับ ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยบ้านใครบ้านมันเล่นที่บ้านของซิตี้เนี่ยซิตี้ชนะ 3-1 เล่นที่บ้านบอร์นมัธบอร์นมัธชนะ 2-1 แล้วก็อีกหนึ่งรายการที่เจอกันบอร์นมัธแพ้ให้กับซิตี้ในศึกฟุตบอล FA คัพนะครับในเรื่องความพร้อมของนักเตะชัวร์วันนี้น่าจะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดด้วยกันทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมรุกวันนี้ก็คงจะใช้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิม เกมรุกเริ่มกลับมา ใช้งานได้เยอะครับซาวินโยเชเรมี่โดกูแล้วก็รวมไปถึงฟิลโฟเดนด้วยนะครับส่วนมิดฟิลด์ก็จะใช้เทียนี่ไรเดอร์นะครับแนวรับมีดิอาร์ตกวาดิโอมาทูสนูเนสแล้วก็แบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นทางด้านเจ้าหนุ่มโอเรลี่เอ็ดดูนี่ได้กลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับกลางสัปดาห์ลุยศึกฟุตบอลคาราบาวคัพแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นโอเรลี่ประตูเป็นดอนนารุม่า ส่วนบอลหมัดชุดนี้ดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะเกมรุกซูเปอร์สตาร์อาจจะไม่เยอะแต่ว่าระบบทีมดีมากๆอีราล่าทำทีมค่อนข้างดีนะครับ เกมรุกก็จะมีเซเมนโยนะครับเป็นตัวชูโรงมีจัสตินไคเวิร์ดมาคัสเตาเนียแล้วก็หน้าเป้าได้เจ้าคูปี้มานะครับยิงมันว่าเล่นเลยช่วงหลังฟอร์มดีมากๆส่วนมิดฟิลด์ใช้สกอตกับอดัมนะครับยืนเป็นคู่กลางแนวรับเดียคีเต้เซเนซี่แบ็คขวาซ้ายคิวเนสกับทางด้านทรูแฟร์ประตูใช้ทางด้านเปโตวิชนะครับ คู่นี้ผม ชอบซิตี้นะเหมือนบอลเก่งเล็กเจอกับเก่งใหญ่นะครับซิตี้เองต้องพยายามละเพราะว่าถ้าเกมนี้พลาดท่าแพ้หรือเสมออีกเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะนำไปไกลเลยเพราะฉะนั้นการเล่นในบ้านที่เอนัสสเตเดียมไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับชัวร์วันนี้เกมรุกครบๆน่าจะไล่บทไล่บี้ทางด้านบอลหมัดได้นะครับอ่ะ หนึ่งลูกมีเป็นอย่างน้อยครับให้ไปลุ้นไปที่ไม่ได้2ผมมั่นใจว่าซิตี้น่าจะทำได้นะครับจะชนะด้วยความห่าง2สกอร์อีกคู่หนึ่งไปที่เกมระหว่างเวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้ชอบทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับช่วงหลังๆเวสต์แฮมฟอร์มไม่ดีครับผิดกับทางด้านนิวคาสเซิลเริ่มจะดีขึ้นวันนี้เชื่อว่าลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวน่าจะบุกไปชนะเวสต์แฮมได้ถึงลอนดอนเลยนะครับ2คู่ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเอกมะขาวชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ @EAK99 พูดคุยกันเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เข้าสู่วันอาทิตย์ที่2นะครับพฤศจิกายนครับที่ลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับบาร์เซโลนาเจอกับเอลเช่ครับบาร์ซ่าเองเนี่ยเพิ่งแพ้นะครับในเกมเอลกลาซิโกมาล่าสุดเกมนี้ต้องแก้ตัวครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกก็คือต้องบุกแหลกนักเตะอย่างเลวันดอฟสกี้แล้วก็ดานิโอโมกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับรวมทั้งลามินยาเมาก็มีโอกาสที่จะลงสนามได้รวมทั้งเฟมินโลเปสแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดด้วยครับขณะที่เอลเช่ครับในฐานะทีมกลางตารางคะแนนของลาลิกาสเปนนะครับชนะ3เสมอ5แล้วก็แพ้2นัด3เกมหลังไม่ชนะครับแต่แล้วก็เป็นทีมที่ชัดเจนว่าเน้นอุด10นัดเสียไป10ประตูแต่วันนี้เนี่ยแผนการดังกล่าวอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะครับคงอุดได้สักพักถ้าประตูแรกของบาร์เซโลนามาเร็วก็น่าจะทำให้ลูกต่อๆไปเนี่ยมาได้ไม่ยากและอย่างที่บอกไปครับแพ้เอลกลาซิโกมาวันนี้ต้องแก้หน้าคืนมาได้ครับ Head to Head ในการเจอกันในเกมลีก8เกมหลังสุดครับบาร์เซโลนาชนะไปแบบ 100% เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ครับบาร์ซ่าไม่พลาดครับน่าจะเดินหน้าเดินเครื่องเอาชนะเอลเช่ได้แบบขาดลอยเลยทีเดียวครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ